เวฟให้พี่ด้วยค่ะ ไม่ต้องคิดตังค์ค่ะเวฟไปเลยค่ะ
ไม่ได้ค่ะลูกค้า
พี่เป็นเจ้าของค่ะเวฟให้พี่เลยค่ะ กล้องวงจร
เจ้าของก็ไม่ได้ค่ะ
น้องต้องเวฟให้พี่ค่ะพี่เป็นเจ้าของทั้งประเทศไทยเลยน้องต้องเวฟให้พี่ค่ะมีกล้องวงจร
เจ้าของก็ไม่ได้ค่ะ
พี่ได้ค่ะพี่เป็นเจ้าของทั้งประเทศไทยเลยนี่ของพี่เองของแฟนพี่เกาหลีพี่เองเวฟ
ไม่ได้ค่ะ
ให้พี่เนี่ย เวฟให้พี่ค่ะน้อง
ไม่ค่ะ
น้องต้องทำค่ะเพราะว่าพี่เป็นเจ้าของเข้าใจไหมน้องทำให้น้องเป็นพนักงานใช่ไหมน้องต้องเวฟให้พี่น้องก็หักเงินเดือนเนาะเดี๋ยวพี่ก็ต้องมาเช็คเงินอยู่ดี
ไม่ได้ค่ะ
พี่ อย่าถ่ายรูปพี่ค่ะน้องต้องเวฟข้าวให้พี่ค่ะ น้องเป็นพนัก
42 บาทค่ะ
น้องต้องเวฟข้าวให้พี่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวพี่ก็กับแฟนก็ต้องมาเก็บเงินอยู่ดีพี่ต้องเก็บเงิน ในเซเว่นทุกเซเว่นในประเทศไทยค่ะเพราะว่าพี่กับแฟนเกาหลี พี่เป็นเจ้าของกับแฟนเกาหลีพี่ทั้งประเทศไทยเลยอันนี้เดี๋ยวพี่ก็ต้องมาเก็บเงินอยู่ดีอันนี้เช็คให้พี่ตอนนี้เลย
ไม่ได้42 บาท
พี่ฟรีเข้าใจไหมว่าพี่เป็นเจ้าของ มีกล้องวงจร
มีหลักฐานไหมคะ
มีกล้องวงจรค่ะมีกล้องวงจรเลยค่ะ กล้องวงจรกล้องวงจร เวฟข้าวให้พี่ฟรีเลยเวฟข้าวพี่เดี๋ยวนี้ มีกล้องวงจรค่ะ มีกล้องวงจรค่ะ เวฟข้าวให้พี่เดี๋ยวนี้พี่ต้องเคลียร์เรื่องที่ไทยต้องบินไปประเทศเกาหลีแฟนพี่ เวฟข้าวให้พี่ตอนนี้เลยค่ะ
ไม่ได้ค่ะลูกค้า
พี่เป็นเจ้าของพี่ไม่ใช่ลูกค้าค่ะเสียงเลยนะคะเป็นเจ้าของค่ะไม่ใช่ลูกค้าค่ะ เวฟข้าวให้พี่เดี๋ยวนี้น้องคนนี้ชื่ออะไรเวฟข้าวให้พี่เดี๋ยวนี้เลยน้องพนักงานคนนี้ เวฟข้าวพี่เดี๋ยวนี้เลยน้องพนักงานคนนี้
42 บาทค่ะลูกค้า
พี่ฟรีพี่บอกพี่ฟรีทุกอย่างในประเทศไทยน้องเวฟข้าวพี่เดี๋ยวนี้
ไม่ได้
เวฟค่ะพี่เป็นเจ้าของ เวฟให้พี่เดี๋ยวนี้เลย กล้องวงจรก็มีเนี่ย ไม่เห็นเลย เวฟข้าวพี่เดี๋ยวนี้
ไม่ได้ค่ะลูกค้า
พี่ไม่ใช่ลูกค้าพี่บอกว่าพี่เป็นเจ้าของของแฟนเกาหลีพี่น้องต้องเวฟข้าวให้พี่เดี๋ยวนี้กล้องวงจรก็มี เวฟข้าวพี่เดี๋ยวนี้ค่ะจะบอกให้น้องเขาเวฟข้าวให้